เตือนภัยฝนตก สัตว์เลี้ยงบ้านเรานะครับสัตว์เลี้ยงในบ้านเรานะครับอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของสัตว์ต่างๆครับที่มีพิษนะครับสัตว์ต่างๆที่มีพิษเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความระมัดระวังนะครับให้ความระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ทำไมถึงบอกว่าฝนตกแค่วันสองวันทำไมมีสัตว์มีพิษเข้ามาเป็นภัยให้กับเด็กๆลูกๆของเราได้นะครับเพราะว่า ในช่วงที่อากาศร้อนเนี่ยครับมันก็เป็นช่วงที่สัตว์หลายๆชนิดนะครับที่เขาจำศีลนะครับอยู่หมกตัวอยู่นะครับหมกตัวอยู่ในซอกหลืบต่างๆอยู่ใต้ดินต่างๆนะครับพอได้รับความชื้นความเย็นขึ้นมานะครับก็เหมือนกับเป็นการปลุกชีพเขาขึ้นมานะครับ ไม่ทราบว่าหลายๆที่นะครับที่ฝนตกนะครับก็จะได้ยินเสียงกบร้องระงมไปหมดนะครับกบเขียดร้องระงมไปหมดนะนั่นคือ เป็นสัญญาณว่าเขาเริ่มออกมาจาก ที่จำศีลแล้วนะครับทั้งกบทั้งเขียดทั้งคางคกนะครับก็จะเริ่มออกมานะครับนอกจากนั้นนะครับความชื้นต่างๆเนี่ยก็ยังพาสัตว์อีกหลายๆชนิดแวะเวียนออกมามาเยี่ยมบ้านเราได้ด้วยนะครับนั่นคือเช่นแมลงเม่าใช่ไหมครับแมลงเม่านะครับแล้วก็อย่างหอยต่างๆนะครับหอยต่างๆหอยทากก็จะเดินวนเวียนแวะเวียนเข้ามาในสนามหญ้าบ้านเราเข้ามาในที่โล่งที่ว่างในบ้านเรานะครับก็จะเดินพาเลกันเข้ามานะครับอ่า แล้วก็นอกจากหอยทากแล้วก็ยังมีทากนะครับมีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่คืบคลานเข้ามาในสถานที่บ้านเรานะครับนะครับ อีกชนิดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงที่น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็สุนัขบ้านเรานี่ชอบมากนั่นก็คือคางคกครับคางคกนะครับคางคกนะครับแล้วก็ สัตว์อื่นๆอย่างเช่นแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับเช่นตะขาบแมงป่องนะครับงูเงี้ยวเขี้ยวค้อนอ่านี่คือคำโบราณเลยครับคนโบราณพูดก็ต้องพูดแบบโบราณนะครับงูเงี้ยวเขี้ยวค้อนนะครับสัตว์มีพิษต่างๆเหล่านี้